ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดึงมันออกมาชวาบฟับอ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวยุงคนทำยางครับ ยางแตกคู่หลังทำไมได้เหยียบไม้คู่หน้าไปเบิ่งกันครับอ่าเห็นบ่ครับอ่าเหยียบไม้คู่หน้าเพื่ออิหยังนะครับให้ตัวถังมันยกขึ้นนะครับถ้าเราบ่เหยียบไม้คู่หน้านะครับเวลาขึ้นมาแรงตัวถังมันสิติดคือจั่งคู่หน้าเห็นบ่ครับยางมันสิออกบ่ได้นะครับอ่ะไปยิงล้อกันครับ ตัวนี้สิทำการเปลี่ยนยางคู่หลังเลยนะครับ แตกเส้นในแต่ว่าเปลี่ยนสองเส้นนะครับเห็นบ่ครับเวลาออกมันสิออกง่ายเห็นบ่ครับตัวถังเนี่ยมันสิบ่ติดกับยางเรานะครับอ่าเห็นบ่ปั๊บเนี่ยครับอ่าสิทำการแกะคาล้อให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับล้อในนะส่วนล้อนอกแล้วให้บ่าววุฒิทำการแกะเปลี่ยนนะครับอ่ะมาฮอดใส่ทำการนะครับใส่สามเหลี่ยมตีนะครับคิ้วมันลงไปนะครับฝึกฝนนะครับเพื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินเราได้ใช้มันก็สิมีประโยชน์สำหรับเรานะครับอ่าถามว่าเอ้าคือจั่งบ่ถอดล้อนะครับเพื่อฉุกเฉินนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับนอกสถานที่นะครับปัญหาไปนะครับอ่าเจอน็อตปลอกในขาดคานะครับผมบ่ได้เอาแก๊สบ่ได้เอาสายเชื่อมไปนะครับหรือว่าบ่มีเครื่องมือพิเศษในการดูดออกเราก็สิสิทำการแกะคาล้อไปเลยนะครับเหตุการณ์นี้นะครับอ่ามักพบเจอกับนอกสถานที่นะครับอ่ะเอาคิวมันออกมาครับงัดมาเรื่อยๆนะครับมันก็สิออกเองนะครับอ่าปั๊บปั๊บติดนะครับมันติดเข้าไปด้านในนะครับสิทำการใส่สามเหลี่ยมตีนะครับด้านในนะอ่าใส่สามเหลี่ยมตีนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมาแล้วนะครับอ่าตัวนี้จุบลมมันปั่นหายเบิดแล้วนะครับก็คือว่าอ่ามันแตกนะครับยางมันระเบิดนะครับจุบลมมันก็มุดเข้าไปด้านในเบิดแล้วนะครับทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่ะเอายางมาใส่นะครับตัวนี้เป็นยางเก้าร้อยนะครับขอบยี่สิบนะครับอ่าทำการนะครับเอาจุบลมไว้ด้านบนนะครับเวลาเอาจุบลมไว้ด้านบนมันสิใส่ง่ายนะครับสไตล์ไผสไตล์มันนะครับเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับดูให้เป็นแนวทางศึกษานะครับผมอ่าเสร็จแล้วกดลงมาแบบสี่เลยนะครับปั๊บปั๊บนะครับอ่าเห็นบ่จุบลมมันสิออกมาแบบสี่เลยอ่าปั๊บปั๊บนะครับเบิ่งให้มันขึ้นให้มันตรงๆนะครับจุบลมนะเสร็จแล้วนะครับมันบ่เข้านะครับมันติดนะครับในบางครั้งมันติดนะครับเราก็สิทำการเอาเหล็กส่งนะครับตีขอบอ่ายางด้านในนะครับระวังถูกยางในเจ้าของเองนำเด้ออ่าตีลงไปครับมันก็สิเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดัน ดันเข้าไปครับ อ่า ปั๊บ ปั๊บ แฮงดันเข้าไปเลิกแฮงก็ดีนะครับผม เพราะว่าเวลาใส่คิ้วเราสิได้ใส่ง่ายนะครับ เวลาใส่คิ้วสิได้ใส่ง่ายนะ อ่า ตีเข้าไปครับ อ่า ตัวนี้มันเข้าไปบ่เลิกนะครับ สิทำการเอาเหล็กมางัดมาขัดไว้นะครับ เพื่อบ่ให้คิ้วมันเด้งออกมาคืนนะครับ ตี ตีคิ้วกระทะมันเข้าไปครับ ปั๊บ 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 อ่า โอเคนะครับผมนี่ครับ คิ้วเข้าไปเสร็จแล้วก็สิทำการเติมลมนะครับ เติมลมก็เคาะคิ้วนะครับ อ่า เคาะคิ้วคือจั่ง อ่า ทั่วไปนะครับ ป้องกันนะครับ เวลาเพื่อคิ้วมันบ่เข้ารอย มัน มันสิบินใส่เจ้าของเด้อ อ่า โอเคครับ ยิงล้อเข้าไปครับ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นสาระดีๆให้สำหรับ เอฟ ซี ฝากติดตามไว้ด้วย บ่าวยุงคนทำยางนะครับ สวัสดีครับ